เป็นเหตุเนาะได้มาสร้างประโยชน์นะ
อืม
ทำประโยชน์เนาะ ถือว่าเป็นประโยชน์เรื่องธรรมะ
ครับหลวงตา
ถ้าทางปรมัตถธรรมแล้ว
อืม
มันพูดกันไม่ได้เลย
ครับ
ธรรมะมันพูดถึงเรื่องการเห็นแก่ตัวด้วย
อืม
นะ
ครับ
จริงไหม ถ้าพูดจริงๆอ่ะ
ใช่เพราะ ผม ผมก็เพิ่งทิ้งมาครับหลวงตา
แต่เห็นแก่ตัวเห็นไหมเขาจะมองเลยนะ
ใช่ก็มีถ้าถ้า คนถ้ามุมมองหนึ่งก็บอกโอ้สาธุด้วยกล้าตัดสินใจมีปัญญา
อ่า
อีกมุมหนึ่งก็โอ้เห็นแก่ตัวทิ้งมาอะไรต่างๆครับหลวงตา
ใช่ อ่า ถ้าย้อนกลับไปถึงเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย
ครับ
นะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยไม่ได้บอกใครเลยนะ
อืม
ฮะ
ครับ
ไม่ได้บอกใครเลย อ่า ไม่ได้พูดไม่ได้สั่งใครเลย
อืม
ถือว่าหนีเลย
ครับ
เห็นไหม
ครับ
อ่า ถือว่าหนีจากอ่า อะไรเขาก็จะว่าทิ้งถ้าคนทั่วไปสมัยนี้บ้าทิ้งภาระ
ใช่
นะ
ครับ
อ่าอีกอย่างหนึ่งคนก็จะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกทิ้งไปทำไมขนาดนั้น
อืม ครับ
ทุกคนก็อยากแสวงหาไอ้ตัวจุดนี้
อืมอืม
เข้าใจไหม
ครับ
อ่า การแสวงหา อ่าอะไรล่ะ ในทางโลกก็คือแสวงหาสิ่งที่ มี
ครับ
อะไรล่ะที่จะมีในตัวตนอัตตาที่จะมาเสริมตัวเอง
อืม
ทรัพย์สมบัติ
ครับ
อ่าชื่อเสียงอัตตาเงินทองทั่วไป เห็นไหม
ครับ
อ่า เราก็จะแสวงหาไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
เห็นไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่ในทางธรรมเนี่ยมันเหมือนส่วนโลกไหม
สวนนะครับ
นั่นแหละหลวงตาถึงว่าธรรมมันส่วนโลก
อืม
เข้าใจไหม เออ
แต่ว่าธรรมะครับหลวงตามันต้องปฏิบัติจริงๆนะมันถึงจะ กล้าตัดสินใจกล้าทิ้งหลายๆอย่างนะครับหลวงตา
อืมอ่าเชื่อไหมถ้าคนไม่เห็นโทษจริงๆอ่ะมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย
อืม
อะ ไม่มีทางเลย
ครับ
อ่ะ อ่าคนต้องการความสะดวกสบาย
อืม
ความฮารุฮาหลา
ครับ
เข้าใจไหม ยิ่งมีมากเท่าไหร่
อืม
เขาก็ยิ่งสรรเสริญกันทางโลกมันเป็นอย่างนั้น
ครับครับ
แต่ทางธรรมเนี่ย ยิ่งไม่มีเท่าไหร่
ครับ
อ่าเมื่อเช้านี้หลวงตาพูดถึงเรื่องความเป็นอิสระ
ใช่ครับหลวงตา
เราโหยหาความเป็นอิสระมากไหม
อืม
อ่าแต่พวกเราไม่อยากมีอิสระเลย
อืม
เราต้องมีบ้านมีลูกมีพี่มีน้อง
ครับ
ยุ่งเหยิงไปหมด
อืม
นะ แต่เขาก็พอใจนะ
ครับ
นะ
อยากให้หลวงตาอธิบายคำว่า อิสระเพิ่มเติมนิดนึงครับหลวงตา
เอ
ใช่ใช่ที่เราต้องไปนั่งตามภูเขาถ้ำภูอะไรต่างๆหรือเปล่านั่นคือปลีกหนีจากสังคมอย่างนั้นเขาเรียกอิสระหรือเปล่า
อ อัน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 นั้นเป็นเป็นขั้นต้นที่จะฝึก
ครับ
เพื่อจะเข้าไปหาความอิสระที่แท้จริง
อืม
ตอนแรกเราต้องอาศัยอิสระทางกายก่อน
ครับ
เอาอย่างเงี้ย ทำไมพระเวสสันดรเนี่ยถ้าเราดูพระเวสสันดรเนี่ย
ครับ
อันอันแรกก็คือบริจาคทรัพย์ก่อน
อืมอืม
พอนั่งรถม้าไปบริจาครถม้า
ครับ
อ่าพอมีคนไปขอลูกบริจาคลูก
ครับ
พอคนไปขอเมียบริจาคเมีย
อืม
แล้วคนทั่วไปจะทำได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ที่จะมีคนอย่างนั้น
อืม
อ่า อ่า
ในสังคมปัจจุบัน ก็ ไม่เห็นนะก็มีใกล้เคียงนะหลวงตาหลวงตาเนี่ยใกล้เคียงเพราะหลวงตาทิ้งหมดทุกอย่างมา
อ่า อ่า แล้วแล้วคนคิดว่าคนทิ้งมาแล้วแล้วจะมาหาสิ่งพวกนั้นกลับคืนมาเนี่ย
อืม
มันก็มี
ครับ
นะแต่มีน้อยแต่เราตัดสินใจทิ้งตั้งแต่ต้นเนี่ยเห็นไหมเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะอะไรล่ะเพราะเราเห็นโทษของของตัวเราเอง
ครับ ครับ
นะเราอยากอ่า เอาไว้หาความเป็นอิสระ
อืม
นะ ตอนแรกเราก็อิสระคือทิ้งก่อน
ครับ
อาจจะเป็นการทิ้งวัตถุมันง่ายมาก
อืม
อ่า
ทิ้งของหยาบก่อนนะหลวงตา
ของหยาบเนี่ยคือทิ้งทางวัตถุก่อน
ครับ
อ่า อ่า
เริ่มจากทิ้งสิ่งของหยาบด้วยของเล็กๆน้อยๆด้วยก่อน
อ่า เราจะต้องเข้าใจในยะของพระเวสสันดรก่อน
ครับอืม
อ่ะใครกล้าอย่างนั้นบ้างอ่ะ
อืม
จริงไหมมันเป็นไปไม่ได้เลยเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
อะ จริงไหม เออ อย่างหลวงตาเคยพูดไว้ว่า อ่า คนว่ามีแต่อยากรวย
ครับ
แต่มีใครอยากจนบ้างเอา ฮะ เนี่ยมันสวนกันไหม
ใช่
เออ
เพราะว่าหลวงตาเคยบอกว่า คนที่ลูกศิษย์กูอะต้องจน
อ้าว
ใช่ไหมครับหลวงตา
มันจนไหมล่ะจนจริงๆนะ
จนจนจนทางด้านทรัพย์สินเงินทองครับหลวงตาแต่ว่าใจไม่ไม่จน
อืมแต่เขาไม่เข้าใจตัวนี้นะ
ครับ
เหมือนเขาบอกว่า พระสิ้นคิดเนี่ยเป็นพระที่มีเงิน
อืม
รวยมาก
ครับ
พระสิ้นคิดเนี่ย
ครับ
แต่ถามหน่อยคนที่ใกล้ชิดพระสิ้นคิดเนี่ย
ครับ
มีเงินไหม ไม่มีเลย
ครับ
แล้วอยู่ได้ยังไง
อืม
อ่า ไม่มีใครเชื่อหรอกเขาบอกโอ๊ยถ้าหลวงตาไม่มีเงินคนอื่นเนี่ยไม่มีเลยอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะพูดอย่างเงี้ย นะ
ก็เขาเห็นภาพหลวงตา ทำทานบริจาคอะไรทุกวันนะครับก็เลยนึกว่าโอ้หลวงตามีตังค์
หลวงตาด้วยเป็นนิสัย
ครับ
เป็นนิสัยตั้งแต่เป็นโยมแล้ว
อืม
อะ ทาน ทานแบบให้ง่ายๆอ่ะ
อืม
คนอื่นทำได้ยากหลวงตาทำง่ายมาก
อืม
มันมันมันเป็นนิสัยมานานนะตั้งหลายภพหลายชาติแล้วมั้งอ่าเหมือนกับพระพุทธเจ้าใช้ใช้คำว่าอุปนิสัยปัจจโย
อืม
เราจะเอาคนประเภทนี้มาตัดไปใช้ตรรกะไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้อยู่ในสมการใครเลย
อืม คือหาเหตุผลไม่ได้ด้วย
ไม่มีเหตุผลเลย
ครับ
ถ้าพวกเราใช้เหตุผลของตัวเองเนี่ย จะ ผิดมหันต์เลยแหละ
ครับ
เข้าใจไหม
อืม
อ่าว่าหลวงตาเนี่ยโอ้ต้อง อยากได้เงินอยากได้ทองถ้ากูอยากได้แล้วกูจะทานทำไม
อืม ใช่ อืม
หลวงตาเนี่ยเป็นคนอยาก อ่าอ่าไม่ค่อยไม่อยากมีบ้านไม่อยากมีอะไรเลยตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
แปลกไหม นะ แต่ด้วยสภาวะ ตอนอยู่คลองเป็นฆราวาสอยู่มันต้องมีกินมีใช้เราต้องมีที่อยู่อาศัย
ครับ
ฮะ
อืม
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม
ตอนแรกเราต้องมีภรรยามีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหม อ่า แต่ด้วยนิสัยเราว่าเราเป็นคนที่ไม่อยากรวยอ่ะ ไม่อยากมีอ่ะ แล้วเราจะใช้ชีวิตได้ยังไง
อืม แต่ว่าช่วงหนึ่งของชีวิตหลวงตาก็เริ่มมี
ก็เริ่มมีนะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าหลวงตาไม่ได้ติด
เริ่มมี ไม่เลย
เหมือนเหมือนของผมอะหลวงตาเคสผมก็คือว่าผมมีแต่ผมก็โดนกิเลสลาก ลากไปกินนู่นลากไปกินนี่ซื้อนู่นซื้อนี่
ใช่
ตอนเนี้ยเป็นภาระละไอ้ไอ้ที่เราเคยตามกิเลส
ใช่เราจะเห็นภาระเลย
<laughs> โอ้
นะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นภาระมากเลยแล้วเราจะ
ใช่ อ่า
อย่างอย่างอย่างเช่นอ่าเคยไปซื้อคอนโดซื้อบ้านอะไรไว้นะหลวงตาแต่ทีเนี้ยเราอยากจะปล่อยเนี่ยโอ้โหเป็นภาระละเราเราไม่ได้อยู่ละ อย่างนี้แหละครับ ก็เริ่มเห็นแล้วเออสัจธรรมจริงๆเลยนะ
ใช่ แล้วเชื่อไหมว่าเราอยู่แบบไม่มีอะไรก็ได้
ครับ
เห็นไหมอยู่วัดเนี่ย
อืม
เชื่อไหมตอนหลวงตาไปอยู่ใหม่ๆเนี่ยหลวงตาแค่เสื่อผืนหนึ่ง
อืม
หมอนใบหนึ่ง
อืม
กระเทียน ตอนเช้าก็ออกไปบิณฑบาตได้มั่งไม่ได้มั่งก็มากิน
ครับ
นะมันเป็นวิถีชีวิตที่ เอ่อเอ่อที่เหมือนกับเราเคยอยู่บ้านอย่างเงี้ยสมมุติว่าอำนวยความสะดวกมีแอร์มี
ครับ
ที่นอนนะ ทุกอย่าง แต่พอเราไปอยู่
อืม
เปลี่ยนชีวิตไปใช้ชีวิตอยู่บนเขาคนเดียวอยู่แบบลำบากอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ฮะ อ่าแล้วก็อยู่คนเดียว เรามองไปทางไหนก็มีแต่ป่าไม้กับท้องฟ้า
อืม
เข้าใจไหมเออ อ่ะเราจะมีความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งคือน่ากลัว
อืม
กลัวไปหลายอย่าง กลัว สารพัดกลัวตอนนั้นจะเห็นเลยว่า
ครับ
นะ อ่ามันเหมือนทางเรามันทางตันน่ะ
อืม
อ่ามันมืดมน เออเรา และมันก็จะมีแสงอยู่ นิดหน่อย
อืม ครับ
ลิบหลีอยู่ปลายทาง นั่นคือแสงแห่ง ความปรารถนาแห่งความเป็นอิสระของเรา
อืม
อ่ะ อ่ะ เต็มไปด้วยความคิด ตอนนั้นเต็มไปด้วยความคิดเต็มไปด้วยความกังวล
อืม ครับ
นะ
อืม
วิตกวิจารณ์เยอะมาก
อืม
นะ อ่า อ่า อ่าด้วยนิสัยเราไปเห็นอยู่ในวงการพระอีก
อืม
จริงไหม
ครับ
อ่า พระมันก็เอาคนทำ อ่า การมาบวชของคนเนี่ยมันก็มีหลายอย่างบางคนมาบวชเพื่อจะแสวงหาทรัพย์
อืม
แสวงหา พวกนี้ให้ได้เยอะๆ
ครับ
อย่างเงี้ย คนแสวงหาทรัพย์เยอะๆเพราะอะไรรู้ไหม เพราะจะออกไปใช้ชีวิตทางโลก
อืม
หรืออาจจะติดความสะดวกสบายที่ อยู่ในเพศสมณะ
ครับ
จริงไหม
อืม
ก็อยู่ไปวันๆมีกินมีใช้อย่างเงี้ยดีกว่าไปทำงานก็มีอย่างนี้ก็คิดอย่างนี้ก็มี
อืม
แต่ไม่ใช่สำหรับ เราเจตนาของเราแต่ต้น
ครับ
เจตนาของเราทำยังไงจะอิสระจากจิตวิญญาณคือหลุดพ้นออกจากเครื่องพันธนาการนี้
อืม เลิกข้องกับสิ่งทุกสิ่งนะหลวงตา
ใช่
จิตใจเนี่ยเลิกข้องเลย
ตอนนั้นมันยังคล่องอยู่มันยังคิดอยู่
อื
เออมันก็คิดเรื่องเดิมๆวนไปวนมา
ม ครับ
ฮะ จริงไหมเพราะเราตอนนั้นหลวงตาอยู่เชียงใหม่
อืม
อ่ะถ้าหน้าหนาวก็จะคิดถึงเชียงใหม่ละ
ครับ
เออเห็นไหมมันก็จะวนไปอยู่อดีตจริงไหม เออพอคิดถึงเชียงใหม่คิดถึงใครล่ะ
อืม
ภรรยา
<laughs>
เห็นไหม
ครับ
มันจะก็จะวนกลับมาตัวเนี้ย
อืม
เห็นไหมมันกลับไปที่มันเกิดนั่นแหละ หลวงตาสังเกตนะ
อืม
ความเคยชินความเป็นนิสัยมันจะกลับไปสู่ที่แหล่งที่มันเกิด
อืม
มันวนไปตรงนั้นหมดเลยเอ๊ะมันไม่ยอมหนีเลยใจความคิดเนี่ยมันวนไปอยู่ตรงนั้น
อืม
นะเห็นไหม อ่า แล้วมันก็จะตั้งคำถามว่าเรามาอยู่ทำไม
อืม
ฮะ เรามาอยู่ทำไม ฮะ อ่าทุกคนแสวงหาความสะดวกสบายไม่ใช่เหรอ
ครับ
ฮะ ฮะ อ่า อย่าลืมนะ บางทีคนก็ถูกเอาใจ
ครับ
บางคนก็ไปเอาใจคนอื่น
อืม
ฮะ เชื่อไหม
ครับ
แล้วแล้วกูเห็นมันมีความสุขตรงไหนอะ
อืม
เชื่อไหมว่าหลวงตาเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้จักคนรวยนะ
อืม
นะ เพื่อนหลวงตาคนหนึ่งน่ะมีเงินตั้งหลายร้อยล้านอยู่เชียงใหม่เนี่ย เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอยู่ๆเอายาพิษมาใส่เบียร์กินตาย
อืม
คนก็ตั้งคำถามว่า แล้วมันทุกเรื่องอะไร ฮะ หนี้สินก็ไม่มี
ครับ
เห็นไหม
หลวงตาครับเคสของหลวงตาเนี่ยหลวงตาเห็นทุกข์เพื่อ เพื่อหลวงตาอยากจะพ้นออกจากทุกข์ตัวทุกข์ตัวจริงๆนะหลวงตาแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยเขายังไม่ได้เจอทุกข์ที่สำหรับการหลุดพ้นนะฮะเขาเจอทุกข์เกี่ยวเรื่อง
อืม
เอ่อสภาพครอบครัว ทุกข์เกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินอย่างเนี้ยหลวงตาแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกข์เกี่ยวเรื่องอยากจะหลุดพ้นจริงๆอย่างเนี้ย
ต้องกลับมาที่เรื่องความพอใจ
อืม
ความพอใจที่อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เขาเรียกฉันทะ
อืมครับ
แต่หลวงตาไม่ได้มีความพอใจในตัวของเราเองไง
อืม เป็นเพราะหลวงตาเนี่ยก็ผ่าน ทางโลกมา
ผ่านมาเยอะ
สุดแล้วแต่ว่ามันมันมันก็มีทุกข์อยู่ตัวเดียวไอ้ตัวราคะที่
ตัวราคะ
หลวงตาอยากจะออก
ใช่ ตัวราคะ
พอหลวงตาคิดว่าอยู่ไปก็ทรมาน
เออหลวงตาเนี่ยเคยกลัวไหมเคยกลัวผี
อ่า
แล้วเราจะ ตลอดเลยเหรอ
ครับ
ทำยังไงเราจะหายกลัวมั่งเราจะอิสระจากความกลัวนั้น
อืม
อะ
เนี่ย
เข้าใจไหม
ครับ
เมื่ออันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
อ่า หลวงตาว่าเออเขาไม่มีลูกมีเมียก็เห็นเขาอยู่ได้อะ ฮะ
ครับ
แต่กูนี่มีแท้ๆมันยังมีเพิ่มอ่ะ
อืม
ฮะ
ครับ
มันคืออะไรอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งเชื่อไหม เราก็คิดไปถึงที่พระพุทธเจ้าว่าบาปทำไมบาปกับคนนอกใจภรรยาทำไมถึงบาปรู้ไหม
อืม
ฮะ เพราะเราไปทำร้ายความความรู้สึกของคนที่รักเราไง
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
เออ เราก็เลยเห็นว่าการกระทำของเราเป็นเป็นเป็นความไม่ดี แต่เรายังไงเราจะเห็นตัวนั้นได้ต่างหาก
ครับ
แต่ถ้าเราเห็นหลงตัวเองเราดีไปหมดอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ มันก็จะแก้ไขไม่ได้เลยเพราะเราไม่เห็นความไม่ดีของเรา
อืม
ฮะ เราไม่เห็นโทษของเราเลย ทุกเองทุกคนก็เห็นว่าตัวเองดีถูกหมด กูละอย่างเงี้ย ยิ่งทางปรมัตถธรรมทีนี้ถ้าย้อนกลับมา
ครับ
พระพุทธเจ้าพูดรู้ไหม ความอิสระทางจิตเนี่ยทางจิตวิญญาณนี่แหละคือความ
อืม
อิสระอันถาวรหรือเรียกว่านิพพาน
ที่แท้จริงอืม
อ่า ฮะ ท่านว่านิพพานังปรมังสุขขัง
อืม
ฮะ จริงไหมอ่าเตสังอูปสโมสุขโข สงบจากสังขารนี่แหละ
อืม
เป็นความสุขอย่างยิ่ง
ครับ
ฮะ
และการเข้าถึงความเป็นอิสระตรงนี้หลวงตา มันเข้าถึงด้วยความคิดได้ไหมครับ
ไม่ได้
คือเหมือนเห็นว่าโอ้ยโอเคเราเห็นปุ๊บเราปล่อยวางเราเราไม่ไปยึดติด
ไม่ได้อันนั้นมันเป็นความคิดความคิดเราคิดว่าเราปล่อยที่จริงเราไม่ได้ปล่อยหรอก
อืม
ฮะ อ่าเหมือนกับเขาพูดถึงเรื่องรดน้ำมนต์เนี่ยมีพุทธคุณไหม
ครับ
ถ้าพูดถึงพุทธคุณน่ะ
อืม
อ่า อ่าคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันก็ตรงตัวอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าทางเอาศาสนาภิกษุพวกนั้นหรือพระพวกนี้หรือใครก็ตามทำน้ำมนต์เนี่ย
ครับ
ฮะ มันเป็นแค่จิตตวิทยา
อืม
เชื่อไหม
ครับ
จิตตวิทยาพอเราไปรดน้ำมนต์เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสบายได้ดีเราได้ทำเห็นไหม
โอ้ดี ครับ
มันเหมือนกับเราปวดหัวกินยาพาราแล้วมันหายชั่วคราวไง
อืม
ฮะ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
แต่มันไม่ได้หายถาวรนะ
อืม
อ่ะนั่นแหละเรียกว่าศาสนาพุทธเรามาใช้เป็นจิตวิทยา
ครับ
อ่ะอย่างพวกรดน้ำมนต์เนี่ย
อืม
จริงไหม อ่าถามว่าท่านใช้ไหมใช้
อืม
ใช้กับคนปัญญาอ่อนไง เพื่อไม่ให้มันให้มันรู้สึกดีขึ้น
อืม
นี่เขาเรียกว่าจิตวิทยา
ครับ
ไม่ใช่พุทธคุณอะไรหรอก
อืม
ถ้าพุทธคุณมันก็ตรงตัวคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแล้วว่าคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันต้องไปแปลความหมายหรอกเอาตรงเลย ฮะ ในด้านปรัชญาในด้านจิตวิทยาเนี่ยเราจะเอามาใช้ด้านนี้มากกว่าในในในศาสนา
อืม
ซึ่งมันมีค่าเพียงเล็กน้อย ทั้งที่ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นเลิศแห่งมีปัญญาเป็นเลิศถึงขั้นพ้นทำให้พ้นคนเป็นอริยะได้
ครับ
พ้นออกจากทุกข์ได้แต่เรากลับไม่เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเอง
คือศาสนาพุทธก็ไม่อยากให้ แค่ความเชื่อนะครับหลวงตา
อ่า
แต่ต้องปฏิบัติจริง
ทุกคนมีความเชื่อเชื่อไหมเราอยากออกจากความเชื่อไม่ใช่เหรอ
ๆอืม
อันนี้ถามประเด็นตรงประเด็นมากเลย
ครับ
ฮะ อ่าทำไมความเชื่อเนี่ย เชื่อว่าบุบาป
อืม
เชื่อว่าบุญเชื่อว่าดีเชื่อว่าชั่ว
ครับ
ทำยังไงจะทำลายความเชื่อพวกนี้
อืม
ไม่ให้มันมีเชื่อว่าบุญเชื่อว่าบาป
อืม
เชื่อว่ามี
ครับ
นะ นะ นี่ทางปรมัตถธรรมนะหลวงตาพูดเลย ทำไมพระอรหันต์พ้นออกจากบาปได้พ้นออกจากบุญได้อะ
ครับ
ฮะ เข้าใจไหม
อืม
เพราะทำลายทำลายตรงนี้เลย ฮะ
อืม แต่ว่ามันก็มีร่องบุญกับร่องบาปนะหลวงตาคนที่จะเดินเข้าไปหลุดพ้นความเป็นอิสระเข้าถึงความเป็นอิสระที่แท้จริงก็ต้องเดินในร่องของความการเป็นคนดีไม่ใช่เหรอครับ
อ่า ใช่ถนนถนนถนนสายเนี้ยเออถนน
ใช่ไหมครับ มันก็ยังต้องมีบุญมีบาปก่อน
มันก็ต้องใช้ตัวนี้ก่อน
ใช่ครับ
เหมือนเราเรายังไงเราก็ต้องเรียนปหนึ่งก่อนละ
ครับครับอ่า
จริงไหม เออเหมือนหลวงตาเถียงเรื่องการศึกษาเนี่ย
ครับ
วันนั้นที่ไปถกกันเรื่องการศึกษาการให้แสงแห่งปัญญาของการศึกษา
อืม
หลวงตาว่าการศึกษานี่ขึ้นอยู่กับเราจะเอาใครเป็นอาจารย์ล่ะ
ครับ
อย่างอาจารย์เราเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยมึงเอา
อืม
มึงมึงไปเรียนกับคนไม่ดีอย่างเงี้ย
ครับ
มึงคิดว่ามือมันจะได้ดีอ่ะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
อ่าครูก็เหมือนพิมพ์ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นการศึกษานี่มันสำคัญมาก
ครับ
นะ มันสำคัญมากเพราะเราอยู่กับการศึกษาเนี่ยสิบกว่าปี
อืม
เชื่อไหม
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้น ระบบการศึกษาบุคลากรเอ่ยอะไรเอ่ยมันไม่มัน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 ไม่สมดุลกัน
อืม ครับ
อย่าลืมนะคนจะเป็นด็อกเตอร์คนจะเป็นนายทหาร เป็นนายพลเอกพลโทพลอะไรต้องจบปหนึ่งก่อนเรียนอนุบาลก่อนมึงเชื่อไหมนี่คือเริ่มต้น
อืม
มึงจะจบสูงขนาดไหนมึงต้องเรียนปหนึ่งก่อน
อืม
เพราะงั้นเริ่มจุดเริ่มต้นมันเนี่ยนะ มันจึงสำคัญมาก
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
พระพุทธเจ้าใช้คำว่าสัมมาทิฏฐิ
อืม
กับมิจฉาทิฏฐิถ้ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ต้นล่ะเหมือนเราปิดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ย เม็ดต่อไปมันก็ต้องผิดจริงไหม เพราะมันขั้นต้นนี่คือความเห็นผิดความเขาเป็นมิจฉาทิฏฐินี่แหละมันเลยสำคัญ
โอ้เหมือนเหมือนกับหลวงตารู้ในใจผมเลยผมจะถามอะไรหลวงตา <laughs> โอ้ผมคิดอยู่เลยเนี่ยติดกระดุมเพราะว่าตอนเนี้ยคนออกมาสอนธรรมะเยอะหลวงตาผมก็พยายามที่จะ
ฮะ
อยากจะบอกว่าการอ่ะหลวงตาบอกว่าเออคนที่ออกมาสอนธรรมะ ก็โอเคอย่างน้อยเขาก็สอนในทางที่ดีแต่ว่าถ้าเขาสอนแล้วมันคนที่ฟังอ่ะหลวงตา ติดกระดุมเม็ดแรกผิดอย่างเนี้ยมันก็เสียเวลาแล้วมันก็ไม่ใช่อีกอะ
มันพูดไม่ได้หรอก เราพูดไม่ได้หรอกเราจะไปว่าเขาไม่ให้เขาสอนก็ไม่ได้
ครับ ครับ
จริงไหมไอ้คนที่ฟังเขาก็มี
ครับ
จริงไหม
อ่า
อ่า
แล้วทีนี้ก็ขึ้นกับปัญญาของแต่ละคนเลยใช่ไหม
ขึ้นกับปัญญาของแต่ละคนจริงไหม
อืม
เออ หลวงตาไม่ได้ โทษอ่ะฆราวาสสอนธรรม
ครับ
อย่าไปแต่ว่าฆราวาสเลยแม้แต่ภิกษุเนี่ย
อืม
มันยังไม่ถึงธรรมแล้วมันก็ยังสอนธรรมอยู่แม้จะเป็นนักบวชก็ตามอย่าไปโทษฆราวาสเลย
อืม
ไอ้ตัวพระที่บวชสอนอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าถึงอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะมันยังไม่เข้าไปถึงมรรคถึงผลเลย
ครับ
มันจะต่างกับเขาได้ยังไงอ่ะ
อืมอืม
อะก็แค่ไปท่องตำรามาสอนเหมือนกันไปฟังมาสอนเหมือนกัน
ครับ
จริงไหมแล้วจะมาโทษฆราวาสมันก็ถ้าเปรียบเทียบมันก็อยู่ระดับเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อืม
เข้าใจไหมถ้ามองไปแค่เป็นนักบวชเฉยๆเป็นสมมุติสงฆ์เฉยๆมันมันต่างกันตรงเนี้ย
ครับ
แต่ไม่ได้ต่างกันเรื่องภูมิความรู้เลย
อ่า
จริงไหมธรรมะเขาเขาอยู่ที่ภูมิจิตภูมิธรรมนะเขาวัดกันตรงนั้น
อืม ครับ
จริงไหม
อืม
ในเมื่อพระที่บวชมาไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสามสิบสี่สิบพรรษาก็ตาม ครับเนี่ยปฐมเนี่ย
อืม
มันก็เท่ากันกับฆราวาสบางทีฆราวาสเขามีภูมิจิตสูงกว่าก็มีเขาไม่ได้เป็นนักบวช
ครับผม
รู้ไหมมันเลยตัดสินอะไรไม่ได้
อืม
แต่ถ้าคนยังไม่เข้าถึงธรรมมาสอนธรรมมันย่อมผิดพลาดนั่นคือกระดุมเม็ดแรกแหละ
ใช่หลวงตา
เข้าใจไหม
ผมพยายามจะ
อ่านะ
สื่อตรงนี้แหละครับแต่ว่าเราญาติโยมทั่วไปแล้วเขาจะรู้ได้ไงครับหลวงตา
เออไม่รู้หรอกถึงมาเข้ามันเชื่อตัวมันเองมันไม่ได้เชื่อ อาจารย์นั่นอาจารย์นี่หรอกมันเชื่อตัวมันเองมึงเชื่อไหม
อืม
มันว่าอาจารย์ตรงนี้แหละใช่
จริตด้วยไหมหลวงตา
โอ้ ถูกใจมันไง
ถูกใจ <laughs> ใช่
<laughs> จริงไหมล่ะ
เทศถูกใจใช่ไหม
ใช่ถ้ากูเนี่ยพวกมึงก็ถูกใจไงถ้าไม่ถูกใจมันก็ไม่เอาอะ
ครับ ไม่แต่พวกผมฟังหลวงตาผมไม่ได้ฟังนะครับผมปฏิบัตินะ
เออ
<laughs> มันเห็นผลแล้วเลยลงใจนะหลวงตา
เออ เอออันนั้นมันดีนะพระพุทธเจ้าบอกเธอจงลองดูเถิด
อ่าครับ
นะจริงไหมล่ะ
ครับ
เออ นำที่ที่ท่านพูดมาลงมือทำก่อนค่อยเชื่อ
อ่า
แต่อย่าพึงเชื่อแม้แต่เป็นครูของเรา
อืม
เห็นไหม อ่าคนก็จะมองกิริยาแต่ภายนอกหรือมองแต่สมมุติ
ครับ
อ่าถ้ามองแต่สมมุติเอ้ามึงเป็นฆราวาสมึงสอนธรรมได้ไงมึงไม่มีสมมุติ จริงไหม
อืม
อ่าจริงไหมล่ะ
ครับ
มันมันมันกลับไปที่เดิมหมดละวนอยู่อย่างเงี้ยเหมือนคนบอกว่าจะให้กูเอาผ้าปีเสามาอบรมเนี่ยเมื่อคืนนี้ถาม ฮะ กูจะอบรมได้ไงท่านเหนือกว่ากู
อืม
จริงไหม
<laughs> ครับ
ถ้ากูกล้าปีนเสาสูงกว่าแกน่ะกูอบรมแกได้ จริงไหมล่ะ
อืม
กูไม่ได้บังอาจที่ไปสอนหรอกใครจะไปสอนมันได้
อ่า
จริงไหม มันฟังใครที่ไหนล่ะดีไม่ดีมันก็มาหากูหมดแหละ
อะไรฮะ
ใช่
ค่อยหลวงตาเป็นอะไรฮะตัวตึง
กู ถังขยะยังพอมีดีอยู่มั้ง มาจริงไหมหลวงตาว่าหลวงตาไม่ได้สนใจหรอกว่าว่าใครจะสอนยังไงผิดถูกยังไง
อืม ครับ
จริงไหม
อืม
มันอยู่ที่คนฟังมากกว่าที่จะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์
อืม ครับ
นะให้มึงพูดให้ตายไปเถอะมึง เหมือนคนชอบนักร้องนี่แหละ
อืม
หลวงตาอุปมา จริงไหม โอ้ลิซ่านี่ขลังนะ ไปจับตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยโอ้โหขายดีขายดี
อืม ฮะ
ฮะกูยังสู้ไม่ได้เลยกูยังไม่ขลังเลยจริงไหมล่ะจะไปเทียบเขาได้ยังไงฮะจริงไหม
อืม
ฮะเหมือนไอ้เบียร์เนี่ยกระโถนขายดีถ้าพูดถึงความอชอบพอชี้ให้เห็นคุณเห็นโทษอยู่อย่างเงี้ย จริงไหมเราไม่ได้ตัดสินเราเราไปเสือกยุ่งแกเยอะเยอะไปนะไม่รู้ใครเป็นเหยื่อใครละ
อืม
ฮะจริงไหม อ่า
เถียงอะไรขัดไอ้ข้อขัดแย้งกันเยอะแยะมากมาย
มันจะเถียงกันไปไม่รู้กี่ล้านชาติมึงเชื่อไหมไม่จบ
ครับ อ๋อครับ
มึงเชื่อกูสิ ฮะฮะ